ค่ะสำหรับกลุ่มมวลชนนะคะขอขอเชิญทุกหมู่บ้านนะคะ พักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ ค่ะ และขอเจ้าหน้าที่นะคะ ไปรับป้ายจากทุกหมู่บ้านมาด้วยนะคะ ดุริยางค์ของโรงเรียนประหันนำนำมวลชนค่ะ
อยู่ด้านหลังก็ได้ได้ครับ
ค่ะสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลปอนะคะ เราจะได้มีกิจกรรมนะคะต่อจากนี้ก็คือจะมีงาน เที่ยวดอยผาตั้งชมทะเลหมอกนะคะ ชมดอกซากุระบานนะคะ ที่จุดชมวิวดอยผาตั้งนะคะ ระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะคะ ทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวชมนะคะ งานของเราได้นะคะ ที่จุดชมวิวดอยผาตั้งนะคะ
ครับ ในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงมายากลนะครับ จากโรงเรียนบ้านทรายทองนะครับ ถ้านักแสดงพร้อมแล้วขอเรียนเชิญเลยนะครับ ได้เสียงได้เสียงกระซิบมายังไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังเตรียมการแสดงนะครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลปอของเรานะคะ เราจะมีการจัดกีฬาจะการจัดแข่งขันกีฬาปอสัมพันธ์ต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ณ โรงเรียนปอวิทยานะคะ ก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลชายเจ็ดคนนะคะ เซปักตะกร้อชายวอลเลย์บอลชายวอลเลย์บอลหญิง และเปตองทีมผสมนะคะ ก็สามารถมาสมัครได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลปอนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หรือว่ามารับใบสมัครได้ที่กองบริการณเวลานี้ก็ได้นะคะ ขอขอบคุณนะคะคณะดุริยางค์จากโรงเรียนปางหัดทหารบาปนะคะที่ได้ก็นำขบวน กลุ่มมวลชนนะคะในการจัดงานประเพณีปีใหม่ม้งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเราในวันนี้นะคะ ค่ะนะคะแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลปอนะคะตอนนี้ได้ดำเนินการนะคะ